CBR พัน อาร์ อาร์
อ่าออกค้างก็ตามลูกศรอ๋อกดออกกด
อาร์ หรือว่า Triple R นะครับ
ค้างใช่ออกเข้า
ตัวใหม่
ถ้าเกมต้องกดตรงเนี้ยปุ๊บต้องกดขวาที
ล็อตแรกของศูนย์ครับ
เข้ามาเนี่ย โหมดละ
คันแรกของศูนย์ยามาฮ่า
ถ้าเป็นอย่างเงี้ย
เอ้ย คันแรกของศูนย์
เข้าได้ เข้ามา
ฮอนด้าดิ คันแรกของศูนย์ฮอนด้า
ต้องให้เขาไปยังเล่นก่อน
เรียบด่วนรามอินทรานะครับ
พอถ้ากดออกก็กดค้าง
อื้อหือ
โปรแกรมมาเริ่มใหม่
ฟังเสียง ฟังเสียง
อ่า นี้เป็น
โอ้
อ่า display มันจะมี
อย่างสวยเลย
แบบเลือกเลือกได้เลยสามจอ อ่า ตั้งชื่อได้
ดูจอดูจอ ดูจอ
ได้ได้
แล้ววันที่อ่ะ โอเคเลยครับ
ใครเป็นเจ้าของคันแรกของ
เอ่อ
คันแรก
อ่านี่
อ่าเจ general โอเค เดทไทม์ ตั้งยี่สิบ โอเค
ยี่สิบนะ
อ่าใช่ ไร enter
คัน คันนี้ไม่มีที่เสียบกุญแจนะครับ คันนี้
อ่าใช่
งงอะ
แปดอ่าใช่
ที่เสียบกุญแจอยู่ไหน
ออก
ไม่มี นี่
อ่า
นี่ ไม่ต้องเสียบกุญแจ
สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดเหรอเออสิบเอ็ดจุดศูนย์
อย่างแจม
อ่าโอเค
เนี่ย ตั้งออฟ
สุด อย่างสุด
แล้วออกอ่ะแล้วกดค้างส่วนมากถ้าเป็นเมนูออกกดค้างหมดเลยเนี่ย
กดตรงไปตรงตรง
กดอย่างเงี้ยกดกดฝั่งซ้าย
อ่า
มีซ้ายกับขวาแต่หน้าเนี้ย เราสามารถตั้งได้ว่าเราเลือกค่าอะไรต้องไปเข้าไปที่ตั้งค่า
อ๋อ
มีจะมีสี่ช่อง
แล้วถ้าออก ถ้าออกเข้าไปที่เป็น
โห ดู
ซ้ายซ้าย
อื้อหือ
ออกไปตั้งตั้งได้หมดเลย
อย่างสุด บอกเลย
เยอะมาก
โอเค
เขาแนะนำให้ขับโหมด user ก่อน
อ่า
เพราะว่าถ้าเป็นโหมดอาชีพเลยอ่ะมันจะเนี่ย
โชคหน้าเออรินนะครับ
สามารถตั้งได้ ตั้งได้แค่ตัวเดียวนะ
ปั๊มแมมโบ้
อ่าเอามาเอามาตรฐาน
อย่างเงี้ยคือโหมดโหมดก็คือตัวนี้
ไหน
อ่า
หนึ่งล้าน
สองสาม
เท่าไหร่วะ
หมดหนึ่งคืออะไรหมดสองคืออะไร
เมื่อกี้พี่ว่าพ่อเชบอกว่าเท่าไหร่วะ
เนี่ยเอาง่ายโหมดหนึ่งคือสนามแข่ง
อย่างสุด
ดูนี่เลยหลัก
อ่า
ท่อคา ไม่ดัง
สี่ถ้ามา
ใช้คำว่าไม่ดังเลย
อ่า
สองสองโอเคขับได้
อ่า
ไอ้ตัวหนึ่งสามคือตัว เขาเรียกเยอะแต่เวลาเปิดแรงทุกวันล้อล้อ
ดูท้าย ดูท้าย
ยกการยก ถ้าเข้าไปตั้งตั้งค่าต้องเข้าไปตั้งค่าข้างในอย่างเดียวตั้งนอกไม่ได้
อ่า ตั้งค่าก็เข้าไปที่
นี่ เป็นโหมดเนี่ย ตั้งเราตั้งว่า เราขนาดไหนนี่
สุดยอด
อ่า
ล้อหน้า นี่น่าเป็นเป็น
อ่า
ใครคนแรกของศูนย์
ล้อหน้าล้อหลังปีก
บิ๊กวิง
ความ
เกษตรเรียบด่วนรามอินทราเนี่ย สุดยอดเลย
เอาหัวให้พอดี
อย่างสุดนะครับ
แต่เป็นยังไงคือว่า อ่ากดออกกด
คนแรกที่รับวันนี้
ล้างล้าง
น่าจะเป็น
กดล้าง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 
คันแรกที่รับวันนี้ของประเทศไทยเลยหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม
เออ ได้แล้ว
นี้
ฮึ
ออกตามกลัวใช่ป่ะ
แต่ว่าเรา
เอากระจำจางดูบ่า อือหือ อันนี้กำลังเตรียมมอบ
นี้ เวลาขับ
ส่งรถนะครับผม
เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้เรานั่งตรงไหน
รอเจ้าของมารับรถครับผม
อ่า
จะให้เขาไป
เอารถออกมาจอดรอไว้
อ่า
ตั้งได้
อ่า
ไอ้ไอ้นี่รอบรอบตัด ผมรู้ว่าเราเองไม่รู้เท่าไหร่
ดูแลแม่ดูแลแม่
ไม่เป็นไรข้ามข้ามไปเลย
โคตรใหญ่ มองไปข้างใน ดูดเข้าไปข้างในครับโคตรใหญ่อะ ไฟ
เป็นไม่ได้อะเวลาปล่อยรถอะ
ลูกแก้วนะครับไฟลูกแก้วไฟลูกแก้วหมดเลยนะครับ
ให้เรา
ทั้งสี่ดวงเลยฝั่งนี้สอง
ตั้ง
ฝั่งนี้สองตรงกลางเป็นไฟสูง ดูแรมแอร์ดูช่องแรมแอร์
ข้ามไปเลย
เออเดี๋ยวเราตั้ง
เฮ้ยช่องแอโร่
แต่ว่าบางทีแม่ ที่ก็เข้า
มือเข้าได้
อ๋อ ไม่หนืดแล้วแบบ
อย่างสุด บอกเลย
แค่นั้นไม่เป็นไรไม่ต้อง
อือ
ถ้าที่ไว้งั้นก็ออกไปตรวจไม่ต้อง
อ่าไหนถ้ากดหน้าเมนูก็เข้าสตาร์ท
ให้ดูด้านข้างให้ดูด้านข้าง
นะครับ แล้วก็ เอา
ก็คือผมเดินง่ายไปตามที่สอง
อ๋อ
แล้วลูกศรหัวทางที่ไฟฟ้า
ยาวมากเลยครับ
อ๋อ
ดูทรงมันยาวมากเลยนะครับ จากหน้าไปหลังนี่โคตรยาวเลย
โอเค ครับ โหมดหนึ่งก็คือ power
ดูกันเพลินๆครับผม
อะไร power คืออะไรวะ
เนี่ยคือหนึ่งคือเปิดคือแบบปิดทำงานนะไม่หนึ่งไม่หนึ่งคือเยอะ
อ๋อ อ่า
งานไม่ไม่
ท่อไม่ดังมากครับผม
ไม่น้อยทำงานเยอะไม่เยอะทำงานน้อย
เป็นท่อมาจากรถเลยไม่ดังมาก
โอเคครับ
แรกที่เป็นโหมด
ของ standard
แต่ว่ารถดูยาวมากเลยครับด้านข้างมองด้านข้างนี่ยาวเลย
เราสามารถเช็คได้หน้าหลัง จี พี เอส คืออะไร
ถังนี่ เล็กนิดเดียวถังไม่ใหญ่ มองมันถังเล็กนิดเดียวเอง ดูดิ เอาปกติ
แค่แค่นี้ก็แค่ดับเบิลยูอะไรวะ
ปกติ ถังที่เราเห็นนะครับมันจะมาอย่างนี้ อันนี้มันแบบตัดเฉียงไปเนี่ยปื๊ดตัดเฉียงแล้วก็ลงมานี่ลงมานี่
กดกดฝั่งซ้ายไม่กดขวาขวาค้างไปปุ๊บเข้าไปหน้านี้
ไม่มีที่เสียบกุญแจนะครับผม
ซ้ายค้าง
ไอออกมาโคตรร้อนอ่ะ
ขวาค้าง ถ้าจะลบก็กดขวาที
ดูหน้าจอ
ลบ ขวาค้าง อ่า
โอเค
ออกก็กดซ้ายค้าง
โอเค เข้าใจแล้ว
สวัสดีครับ
อืม ฟังเสียงเบิ้ล ฟังเสียงเบิ้ล ฟังเสียงเบิ้ล
อ่ะจ้างครับ แต่ติดก็นี่จะมีล็อกคอนะ ล็อกคอให้กดหนึ่งครั้ง
โอเค ถ้าปลด
เนี่ยอันนี้คือล็อก
อ่าถ้าปลด
เขาก็กดไป
นี่ล็อกคอ
ดูว่า อ่าหัวกดตรงกลาง
โอเค
อืม
ถ้าสมมติว่าถ้าเราล็อกเนี้ย ถ้ากดค้างไว้ถ้าแฮนด์ไม่ตรงนะ ในทำงานนี้นะแต่ถ้าถ้าเราหมุนปุ๊บนี่คือล็อก
อืม โอเค
ล็อก อือหือ
ให้มันล็อกไว้
อ่า
ล็อกคอโคตรสุดครับ เนี่ยที่ล็อกคอ อยู่ตรงนี้นะครับ นู่นน่ะ กันสะบัดซ่อนอยู่ข้างในครับผม ไม่รู้ของยี่ห้ออะไร เออรินหรือเปล่า ไม่แน่ใจ นี่ที่ล็อกคอ ดูโช้คไฟฟ้าครับ โช้คหน้าไฟฟ้า หน้าจอ เท่ากับโทรศัพท์ iPhone นะครับ iPhone Max อะครับผม เท่ากันเลย อย่างสุด อย่างสุด น่าจะเป็นรับรถคนแรกของประเทศไทยเลยหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจแต่คันนี้เป็นคันแรกของศูนย์ Big Wing เกษตรเลียบด่วนรามอินทรานะครับผม โคตรสุด โคตรสุด สีโคตรสวย แต่รถดูยาวมากเลยนะ รถดูยาวมากเลยนะ จานขยับได้หรือเปล่าเนี่ย จานขยับไม่ได้นะครับผม โอเคครับผม ขอ ให้ท่าน กดติดตามกดกดซับ subscribe กันนะครับผม ก็จะมีคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ชมภาพสวยนะครับผม ไปแล้วครับ วันนี้ก็พาพี่ มารับรถครับผม มาถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะพันโลแรกครับผม ผมก็มาคันนี้เลย ไป เดินทางกลับบ้านกัน